หนึ่ง
เฮ้ยแม่
โน่นม้า เออ นี่ม้านี่แหละ ม้าน่ารักมากเลยม้าแคะเอาฟันไม่ไหวแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้าง ปล่อยไปเลยพอเขางับแล้วปล่อยเลย
อ่ะป๊า
จ๋า
ลองให้ดู
ให้หมาม้าเนี่ยเหรอ
นี่
ม้า
ให้ม้า
<laughs>
ม้า ม้า
ใหญ่โอ้ยนุ่มมากเลยอ่ะ
นี่ไงให้ม้ากิน ม้าให้ม้ากินไงให้ม้ากิน
เหรอ โอ้นิ่มนิ่มนิ่ม
เนียน
หมอจะได้เหรอ
แตะดูแตะแตะ มาเอาหญ้าให้ม้าก่อนมา
ป้าอยากร้องไห้ปะ ป้าอยากร้องไห้ไหม ขอสองอัน
นี่ผมบ๊อบ อ่ะ ที่รัก
ให้ม้ากินไงให้ม้ากิน นี่ไงม้ากินไหม
แล้วข้าวโพดให้ใคร
จำไม่ได้แล้ว
สุดยอดยังกับ อะไรกัน
ให้อาหารเอาอาหารป้าดูแม่สิ
เอาอาหาร ตอนนะ ตอน
พอพลิกกล้องกลับมาดิ พลิกกล้องกลับมาจะเป็นเรา
จริง
นู่นเลยมาละรู้ว่ามีอาหารแล้ว
อืม ชิ้นนี้น่าอร่อยนะเนี่ยอืม
เวลาดีใจฉันจะกระดิกหูสองที
อืมอร่อยอืมมันไม่อร่อยแล้วอ่ะมันรู้สึกว่ากินอิ่มแล้ว
แม่ไม่ให้กินของจากคนแปลกหน้า
มันมีข้างนอกกับข้างใน
แต่ว่าคนนี้หน้าแปลกกินได้
มันมีแค่โซนนี้ใช่ไหม
เย็บ
มีอยู่สองตัว
มีสองตัว
แม่บอกไม่ให้กินของจากคนหน้าแปลก
กินดีกว่า อันนี้คือข้าวโพดใช่ไหมเนี่ย
ตอนแรกนึกว่าสับปะรดหรอปะ
ฮะ
เออคิดเหมือนกันเลย
เป็นไง
ข้าวโพดอ่อนมากเลยดังกรอบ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 
ไป
นะคะ
สบ
But Jonathan, you know.
อันนี้ให้ใส่มือได้เลยใช่ไหม
ป้าไม่ใช่โจสตาร์มันคือโจนาธาน
ไว้
ถ้าหนูทำ
ด้วย
ถ้าหนูทำตามมันจะเห็นว่าขันเพื่อนมันปะ
ตัวนั้นมันเป็นท่าลิงอยู่อะ เกาพุงโชว์ฮะ
มันมีน้ำลายไหมอ่ะ
แบมืออย่างนี้ เดี๋ยวก็ล้างเอาแบมืออย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็มากิน นะทำให้ดู
ป้าหนูอยากรู้อ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราทำท่าตามมันมันจะเห็นว่าเราเป็นเพื่อนมันปะ
น่าจะ
นะ
อุ้ยป้า
มันอาจจะเห็นเป็นศัตรูก็ได้นะเขาอาจจะถีบเอานะอย่าใกล้นะ
โดดก่อน
อืม อืม
ช่วยเอาออกไปให้หน่อยได้ไหม
จะเอาออกยังไงอะคะหนึ่ง
ป้าเอาออกยังไงอ่ะ
ยก เออเขาก็จะหนีไป ไอ้ปานเอ้ย
มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
โยน
เจ็บมากเลยเอา
อ้าวแล้วขนมเทใส่มือหน่อย
ไอ้ปันมันสะบัดขนมลงพื้นหมดละ
เจ็บมากป้า
เออจ้าอดทนหน่อย
ออกไม่ได้
เปิดฝาทำไมอ่ะคุณ